เรื่องโมกขุบายวิธีตอนที่สอง หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนเริ่มต้นแต่ทรงประกาศพระศาสนาและจะทรงประกาศต่อไปนั้น พระพุทธองค์ได้ทรงวางหลักวิชาสำหรับศึกษาให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร และทรงวางระเบียบปฏิบัติให้รู้ว่า อะไรควรละอะไรควรบำเพ็ญ อะไรเหนือสิ่งควรละควรบำเพ็ญ หลักวิชานั้นก็คือ ไตรลักษณญาณ ซึ่งเราทุกคนควรรู้ เมื่อรู้แล้วเรียกว่าพระศาสนา ไตรลักษณญาณหลักวิชาสำหรับศึกษาให้รู้ว่า สิ่งทั้งปวงที่มีปัจจัยปรุงแต่งเป็นอนิจจัง สิ่งทั้งมวลที่มีปัจจัยปรุงแต่งเป็นทุกขัง และสิ่งทั้งมวลทั้งที่ปัจจัยปรุงแต่งและทั้งที่ปัจจัยไม่ได้ปรุงแต่งเป็นอนัตตาเรียกว่าไตรลักษณญาณ ข้อที่ว่าเป็นอนิจจังก็คือ สิ่งทั้งปวงเปลี่ยนแปลงเรื่อยไปไม่มีอะไรเป็นตัวของมันเองซึ่งต้องหยุดอยู่ชั่วขณะหนึ่ง ข้อที่ว่าเป็นทุกขังคือสิ่งทั้งปวงนั้นมีลักษณะทนอยู่ไม่ได้ มีอันย่อยยับแตกดับสลายไปในตัวของมันเองซึ่งดูแล้วน่าเกลียดน่าเบื่อหน่ายน่าระอาใจ อยู่ในตัวของมันเองทั้งนั้น และข้อที่ว่าอนัตตา สิ่งทั้งปวงไม่มีอะไรที่จิตใจควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนหรือเป็นของตนถ้าไปยึดเข้าก็ต้องเป็นทุกข์เพราะสิ่งทั้งปวงนั้นยิ่งกว่าไฟ อันไฟธรรมดานั้นเมื่อมันลุกโพลงเราเห็นได้ด้วยตาเราจะเห็นได้ว่าเป็นไฟที่ไม่อาจเข้าใกล้ได้ แต่สิ่งทั้งปวงนั้นเป็นไฟที่มองไม่เห็นได้ว่าเป็นไฟและชวนให้เราสมัครใจเข้าไปกอดกองไฟด้วยกันจึงพากันเป็นทุกข์อยู่ตลอดกาล หลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามหลักนี้ เมื่อเราศึกษาในหลักวิชา ที่ทรงวางไว้ให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้ว แต่เราจะปฏิบัติอย่างไรจึงจะตรงต่อกฎธรรมดาของสิ่งทั้งปวงที่เป็นอยู่จริงๆพระพุทธองค์จึงทรงวางระเบียบปฏิบัติประมวลลงในหลักสามคือ ทรงสอนให้ละความชั่วทั้งปวง ทรงสอนให้บำเพ็ญความดีทุกอย่าง และทรงสอนให้ชำระใจของตนให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ระเบียบปฏิบัติที่ทรงประมวลลงในสามหลักนี้สำหรับให้พวกเราปฏิบัติ เพื่อให้รู้ว่าความชั่วที่เรียกว่าบาปทั้งปวงนั้นเป็นสิ่งที่ควรละ เพราะให้ผลเป็นความทุกข์แก่ผู้ที่กระทำ แล้วละคือเว้นไม่กระทำความชั่วทั้งปวงนั้นเสีย ความดีที่เรียกว่ากุศลหรือบุญทุกอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ควรบำเพ็ญยิ่ง เพราะให้ผลเป็นความสุขแก่ผู้ที่กระทำแล้วบำเพ็ญให้เกิดขึ้นในตนโดยครบถ้วน และจิตใจที่ชำระให้บริสุทธิ์สะอาดแล้ว จะต้องหลุดจากความชั่วและความดี ข้ามพ้นภพชาติเด่นอยู่ในโลกนี้ แนวการสอนห้าประการเมื่อพระพุทธองค์ทรงประมวลคำสอนลงในสามหลักนั้นแล้ว ได้ทรงวางแนวการสอนทำให้เข้าถึงสามหลักนั้นไว้อีกห้าประการเรียกว่าอนุบุพพิกถา สำหรับสอนให้ผู้ทำตามเปลี่ยนชีวิตจิตใจของตนให้เลื่อนขั้นดีขึ้นไปตามลำดับคือทานกถาพรรณนาเรื่องทานคือการให้ว่าเป็นคุณ ทำให้คนมีอัธยาศัยใจคอกว้างขวางขึ้น รู้จักสละทรัพย์สมบัติของตนเองเพื่อเฉลี่ยความสุขแก่ผู้คนอื่นๆ ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวตน เป็นการแสดงจิตที่มีเมตตากรุณาแก่ผู้คนตามฐานะ ต่อไปคือศีลกถา พรรณนาถึงการรักษาศีล ให้รู้จักปรับปรุงตัวตนเองเป็นคนที่มีกิริยาวาจาสุภาพเรียบร้อย ปราศจากโทษใหญ่น้อยเป็นลำดับแห่งทาน ต่อไปคือสัคคกถา พรรณนาถึงสวรรค์คือกามคุณที่น่าใคร่อันจะพึงได้พึงถึงด้วยกรรมดีคือทานและศีล ให้รู้จักบำเพ็ญกรรมดีนั้นจนจิตอิ่มตัวเป็นลำดับแห่งศีล ต่อไปคือกามาทีนวักกถา พรรณนาถึงโทษของกามว่าเป็นของไม่ยั่งยืนและประกอบไปด้วยความคับแค้น เพื่อให้รู้โทษของกามว่านามรูปแม้จะได้มาเพราะผลของกรรมดีให้เกิดความสุขสักเท่าไหร่แต่เมื่อยังเกาะเกี่ยวอยู่ในกามภพนี้ก็จะได้รับความทุกข์อยู่ร่ำไป อันผู้ที่ยังมีภพมีชาติอยู่นั้น ท่านเปรียบเหมือนบุคคลถูกเขานำหอกมาทิ่มแทงวันละร้อยเล่มให้ได้รับความทุกข์ทรมานอยู่ถึงร้อยปีแล้วดับสูญไปพ้นจากความทุกข์ในโลกนี้ ยังดีกว่าผู้ที่มีภพชาติที่ต้องเกิดเกิดดับดับอีก โดยไม่มีที่สิ้นสุดลงได้ ประการสุดท้าย เนคขมานิสัมสกถา พรรณนาถึงอานิสงส์แห่งการออกจากกามนี้เพื่อให้รู้จักฟอกจิตให้ออกห่างจากความยินดีในกาม และสละกามอันเป็นพืชพันธุ์ก่อให้เกิดภพชาติไม่มีที่สิ้นสุด จึงควรได้รับฟังคำสั่งสอนให้เกิดดวงตาเห็นธรรม เหมือนผ้าที่ขาวสะอาดควรจะได้รับน้ำย้อมฉะนั้น บรรดาคนที่เกิดมาในกามภพสำหรับผู้ที่โง่เขลาย่อมยินดีในกามภพเพลิดเพลินอยู่ในกามกิเลส ปรารถนาแล้วปรารถนาอีกในกามตัณหา ชอบใจติดอยู่ในกามคุณจนถอนตนไม่ขึ้น เหมือนกบและเต่าที่ยอมจมอยู่ในตมและโคลนตลอดกาล ส่วนผู้มีปัญญาพิจารณาตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว กลับเห็นตรงกันข้าม เลิกถอนสละคืนได้ทั้งหมด ไม่ยอมจมอยู่ในโคลนตมเหมือนดอกบัวแม้รากเหง้าจะจมอยู่สู่ในตมก็ไม่เปื้อนด้วยตมและโคลนนั้น และชูดอกแย้มกลีบโปรยกลิ่นหอมระรื่นอยู่บนโคลนตมนั้น ดังนั้นจึงเชิญท่านผู้มีวิจารณญาณให้พิจารณาเห็นโดยความเป็นธรรมเถิด สรุปหลักคำสอนที่ประมวลลงในสามหลักนั้นคือทรงสอนให้ละความชั่วทั้งปวง ทรงสอนให้บำเพ็ญความดีทุกๆอย่าง และทรงสอนให้ชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์สะอาด ส่วนแนวการสอนสำหรับผู้ปฏิบัติดำเนินตามนั้นมีห้าที่เรียกว่า อนุปุพิกถาคือทานกถาพรรณนาถึงการให้ทาน ศีลกถาพรรณนาถึงการรักษาศีลสัคคกถาพรรณนาถึงสวรรค์ กามาทีนวกถาพรรณนาถึงโทษของกาม และเนคขมะนิสังสกถาพรรณนาถึงอานิสงส์แห่งการออกไปจากกาม จริงอยู่หลักคำสอนมีสามแนวการสอนที่จะให้ถึงหลักคำสอนมีห้าไม่เท่ากัน แต่โดยเนื้อความก็กลมกลืนเข้ากันได้ไม่ขาดไม่เกิน คือแนวการสอนสามข้อเบื้องต้นสอนให้ละความชั่ว ท่ามกลางให้ตั้งอยู่ในความดี เบื้องปลายสอนให้ชำระใจที่เศร้าหมองให้เป็นใจบริสุทธิ์ผุดผ่อง กามเป็นอุปสรรคตัวต้นของสมาธิ มนุษย์เรานั้นเกิดมาในกามภพร่างกายจิตใจตกอยู่ในกามภูมิมีกามารมณ์เป็นอาหารหล่อเลี้ยง แม้ร่างกายนี้ก็ได้วัตถุกามมาเป็นเครื่องปรนเปรอ ถ้าไม่มีปัญญารู้เท่าเข้าใจตามเป็นจริงแล้วก็ไม่สามารถจะหลุดพ้นจากเครื่องผูกของกามนี้ได้ ชาวโลกิยะชนทั้งหลายนี้พระพุทธองค์ทรงอุปมาเหมือนนกที่ติดตะข่ายของนายพราน ซึ่งน้อยตัวนักที่จะหลุดพ้นไปได้ โลกิยะชนทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน น้อยคนนักจะหลุดพ้นจากเครื่องผูกของกามนี้ไปได้ ประการหนึ่งเหมือนอย่างว่าเต่ากับปลาสองสหายนี้เต่าเป็นสัตว์น้ำและสัตว์บก ได้พูดเรื่องภูมิประเทศเหตุการณ์บนบกให้ปลานั้นได้ฟังเป็นที่ที่สวยสดงดงามและอุดมสมบูรณ์ด้วยอาหารนานาชนิด แม้เต่าจะชี้แจงให้ฟังสักปานใด แต่ปลาเป็นสัตว์น้ำที่ไม่เคยขึ้นบกเลยก็ไม่ยอมเชื่อ ด้วยเข้าใจว่าในพิภพนี้มีแต่น้ำเท่านั้น หามีบกอยู่ด้วยไม่ ข้อนี้ฉันใด กามเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตใจ ผู้ตกอยู่ในอำนาจของกามก็ฉันนั้นย่อมไม่รู้เห็นสัจธรรมได้ ถึงจะมีผู้ชี้โทษให้เห็นว่า กามนั้นเป็นของมีโทษมากมีคุณน้อยก็จะไม่ยอมรับรู้ใดๆทั้งนั้น เพราะเห็นว่ากามนั้นเป็นคุณ ซึ่งเรียกว่ากามคุณ เมื่อกามให้โทษทั้งที่เผ็ดร้อนแสนสาหัส น่าจะเห็นว่ากามลงโทษแต่กลับเห็นไปว่าสิ่งอื่นให้โทษก่อน กามคุณมีด้วยกันห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะ ผู้ตกอยู่ในอำนาจของกามนี้แล้ว ย่อมลุ่มหลงมัวเมาติดอยู่ในกามคุณห้านี้ว่า เมื่อกามคุณห้านี้ยังมีอยู่สามารถอำนวยประโยชน์สุขแก่ตนได้หรือกามคุณห้านี้ดับหายไป ก็ยังหวังว่าจะได้กลับคืนมา ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายเมื่อดับไปแล้วจึงต้องเกิดอีกเพราะความหวังติดใจในกามคุณห้ายังมีเชื้อเหลืออยู่ เป็นอันว่าผู้ตกโคลนเอาโคลนมาล้างจะสะอาดได้ไฉน เมื่อจิตขุ่นมัวด้วยกิเลสแล้ว ย่อมเข้าถึงสมาธิไม่ได้ อันจิตที่เป็นสมาธินั้นต้องเป็นจิตสะอาดปราศจากกิเลสมีกามฉันทะเป็นต้น ข้อนี้พึงเห็นได้ในองค์ฌานห้าเป็นตัวอย่าง คือ ผู้จะเข้าถึงฌานได้ต้องละนิวรณ์ห้าด้วยองค์ฌานห้าคือละกามฉันทะความพอใจในกามด้วยเอกคตา ละพยาบาทด้วยปีติ ละถีนมิทะด้วยวิตกละอุทธัจจกุกุจจะด้วยสุข และละวิจิกิจฉาด้วยวิจาร เมื่อพิจารณาดูตามนี้แล้วจะเห็นได้ว่ากามนั้นเป็นอุปสรรคตัวต้น ที่เข้าไปขัดขวางไม่ให้จิตเป็นสมาธิได้ ที่จริงกามได้แสดงอาการให้จิตฟุ้งซ่านอยู่แล้ว ขณะที่จิตพอใจในวัตถุอันน่าใคร่ ซึ่งเรียกว่าวัตถุกาม ก็ถูกกิเลสเป็นเหตุใคร่ ซึ่งเรียกว่ากิเลสกาม เข้าครอบงำสิ่งที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ ย่อมมีอยู่ครบถ้วน เมื่อประสบสิ่งอันไม่น่าพอใจเข้าจิตก็เกิดปฏิฆะโทสะพยาบาท ขณะที่จิตมีปฏิฆะโทสะพยาบาทอยู่นั่นเองความฟุ้งซ่านและความรำคาญใจต้องตามมา ความง่วงงุนซบเซาหาวนอนก็ประดังเข้ามาอีกเป็นเหตุให้เกิดความลังเลตัดสินใจอะไรลงไปไม่ได้เลย แม้จะตัดสินลงไปแล้วว่า ก็ไม่เป็นอันตัดสินได้ ผลก็คือความกลุ้มอกกลุ้มใจ นำไปให้ฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ต่างๆนั้น ท่านจึงสอนให้อบรมจิตให้เป็นสมาธิเพื่อละกิเลสเหล่านี้เสีย แล้วก็จะได้รับความสุขที่แท้จริงได้ จริงอยู่มนุษย์เราที่เกิดมาในกามภพติดอยู่ในกามภูมิมีกามารมณ์เป็นเครื่องหล่อเลี้ยง เมื่อคิดดูแล้วน่าหนักใจในอันที่จะละกามให้ออกห่างไกล จนจิตไม่ติดชุ่มแช่อยู่ในกามารมณ์ และเห็นโทษเบื่อหน่าย ถอนตัวออกได้เด็ดขาดเป็นอนาลโย สิ้นอาลัยห่วงใยนั้น ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ผู้ปฏิบัติที่ตั้งใจมุ่งมั่นดำเนินตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนเข้าถึงสัจธรรม ความหนักใจจะกลายเป็นความเบาใจไป และความสงสัยว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ก็จะหมดสิ้นไป เพราะสัจธรรม เป็นนิยานิกธรรม นำให้ผู้ปฏิบัติถูกต้องรู้ถึงผลที่ประสงค์นั้นได้ พึงทราบว่า รูปกายของคนเรานั้นเป็นวิบากขันธ์ จะสมประกอบหรือไม่สมประกอบก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ส่วนใจที่เข้าอาศัยรูปกายเป็นเรือนอยู่เมื่อยังไม่รู้ความจริงของรูปกาย ก็จะอนุวัตไปตามและเข้ายึดครองด้วยอำนาจกิเลส แต่เมื่อได้รับอบรมให้รู้ให้ฉลาดขึ้นพอตัวแล้ว ก็จะเห็นเป็นแต่สักว่าเครื่องอาศัย ไม่เข้าไปยึดครองด้วยอำนาจกิเลสนั้น เพิ่งเห็นพระอริยเจ้าเป็นตัวอย่าง คือท่านอาศัยรูปกายนี้เองบำเพ็ญบารมีจนได้บรรลุโลกุตรธรรม และยังต้องอาศัยรูปกายนี้เป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่อีก กามอุปมาเหมือนน้ำท่วมทับกายและใจของสัตว์อยู่ตลอดเวลา มนุษย์ผู้ลุ่มหลงมัวเมาเหมือนกับปลา ผู้มีสติสัมปชัญญะเหมือนกับเต่าซึ่งเป็นทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำจะไม่ลงไปอยู่ในน้ำเสียเลยก็ยังพอมีความสุขดำรงชีวิตอยู่ได้ เหมือนฆราวาสผู้หมกมุ่นในกาม ถ้าไม่เห็นว่ากามนั้นเป็นอุปสรรคของสมาธิ ก็ไม่อาจพรากจิตออกจากกามและอบรมจิตให้เป็นสมาธิได้ แต่เมื่อเห็นว่ากามนั้นเป็นอุปสรรคของสมาธิและรู้ว่าจิตเพียงอาศัยรูปกายอันเป็นวิบากขันธ์ จิตไม่ใช่รูปกายรูปกายไม่ใช่จิต แล้วพยายามหาโอกาสออกจากกามเช่น รักษาอุโบสถศีลเป็นต้น ปลีกตนออกจากกามอบรมสมาธิ ฝึกฝนจิตให้สงบสงัดจากกามและกิเลสทั้งหลายเป็นครั้งคราว เมื่อปฏิบัติบ่อยๆเข้าก็สามารถพรากจิตออกจากกามได้แน่นอน ควรถือภาษิตที่ว่า น้ำมากมาปลากินมดน้ำลดหมดมดได้กินปลา แต่ขณะที่เราอยู่ในฐานะเป็นปลา ก็อย่าคอยท่าแต่กินมดเมื่อน้ำหลากมา หรือถึงคราวเป็นมดก็ต้องอย่าคอยท่ากินแต่ปลาเมื่อน้ำแห้งแล้วนั่นเอง โปรดติดตามในตอนต่อไป จากบทบรรยายคำสอนหลวงปู่เทศเทศรังสี ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ